วันนี้มาพูดเรื่องการงานค่ะ แน่นอนว่าในสถานการณ์แบบนี้หลายท่านนะคะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจทางหน้าที่การงานทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ครูค่ะไม่ได้ปลอบใจนะคะ แต่อยากจะบอกว่าให้เราอะวางใจว่าทำเหมือนเรากับว่า ไม่เร่งรีบให้ทุกอย่างอะกลับมาเหมือนเดิม ใจไม่เร่งรีบ แต่ในแง่ของการทำงานอะทำหนักเท่าเดิม หรือทำหนักกว่าเดิม ครุ่นคิดให้ใจอะวนอยู่รอบเป้าหมายว่าจะทำยังไง มีอะไรที่เราทำได้บ้าง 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 แล้วลงมือทำมันทุกวัน แม้ว่าในแต่ละวันนะคะ ผลตอบรับอะมันจะดีหรือไม่ดี หรือมันยังอาจจะไม่ได้ดี แต่คุณอะจะรู้ว่าคุณอะยังได้เต้น footwork อยู่ เพื่อรอเวลาให้สมองของคุณอะคลิกขึ้นมา แล้วก็รู้ว่า เอ้ย ต้องทำอย่างนี้สิ หรือในเวลาที่น้ำอะมันเป็นน้ำขึ้นขึ้นมา คุณอะก็พร้อมที่จะรับน้ำอะที่เป็นน้ำขึ้นอันนั้นทันที วันนี้นะคะ ครูมาเชียร์ให้ทุกคนอะเต้น footwork เอาไว้ก่อน ลงมือทำงานให้หนัก ไม่มีอะไรสู้การทำงานหนักได้ สู้ๆค่ะ